โอ้
เฮ้ยมันล้นมัน
เพื่อนวันนี้เรามาเล่นสงกรานต์กัน
ไปเลย มาหนึ่งเหรอได้มายิงเจ้านายกันเลย ยิงเจ้านายกัน ยิงข้าเหรอยิงข้าเหรอยิงข้าเหรอ หล่นลงไปในรู ไม่มีใครช่วยนะ
อุ้ยมีรังด้วยทุกคน
ดูจะเป็นไหม
รังนก
รังนกเลย
บ้าทำไมนุ่น
อ้าว ไม่เป็นอ่ะ
มันต้องเข้มข้นอ่ะ
โอ้คนแล้วนะเนี่ย
ไม่มันต้องน้ำยาของมันอ่ะ อู้
โอ้
เป็น
ดู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ กลางกดนี้กลางบีบนี่กลางกับ ปุ๊บ
ว้าว
อ้าว มันต้องรีบไง
ค่ะต้องเร็วๆเหรอ
ต้องเร็วๆอ่ะ
ถ้าเร็วมากอ่ะ
ครับกลาง โอ้
ว้าว
คนแล้วเนี่ยผมบอก อ่ะปึ๊บ อ่ะ1 2 3
เอาไหม
โอ้ย ยาวเลย
มาลองละ
ยาวเลย สบู่ฟองฟอดอ่ะ
ป้าเดี๋ยวมาไปเอาอุ๊ยอันนี้สวยอ่ะ
ไหนอ่ะลอง
น่าจะเอาให้เร็วๆนะ
ลุย เฮ้ย โอ้ย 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 เนี่ยเราดูฟ้า อ่ะ
อู้
ได้อยู่เนี่ย
ลองดูฟ้าดิ
แม่หน่อยกีซาลีนอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาให้
มันแตกง่ายอ่ะมันกีซาลีนมันอยู่ได้นานใช่ไหม
จะหมดแล้วเนี่ยสบู่ จะหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะเนี่ย เดี๋ยวจะฟ้องแล้ว
มาไปเอาให้มา โอ
ไม่ได้
้ <laughs> เริ่มแล้วสงกรานต์ของเรานะคะนี่ ยายฉีดเจ้านายเลยจัดการเลยไป
ฉีดน้ำแล้วใช่ไหม
โอ้ เจ้านายฉีดยายเลยเรา
แป๊บนึง
น้ำหมดยัง
เอาแป้ง ไม่เอา
ยายโดนแล้วยายโดนเจ้านายฉีดแล้วโอ้ยป๊าป๊าไม่รู้ป๊าป๊ามีปืนใหญ่
ปืนใหญ่ จะปืนใหญ่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
เหมือนกัน
มันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่
ว้าวเจ้านายเรียนหนังสือเก่งๆเจ้านายร้อยล้าน
โอ้นี่วุ้นเอ้ยไม่ใช่สายรุ้งนี่มางี้มางี้แล้ว
สายรุ้งเป็นสายรุ้งเลย
นี่
เป็นสายรุ้งเลยอ่ะเนี่ยเจ้านายมาดูดิ
สายลุงอ่ะ เห็นลุงว่าเห็นลุงว่านี่ลุง
ไม่ใช่ลุงอ่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
นี่ ทำลุงกินน้ำเองได้นะบ้านเรานะคะนี่
ได้ทำลุงกินน้ำได้
ตรงนี้ก็ได้ด้วยตรงนี้ก็มี
แม่
ดูอ่ะ
ด้านนี้ก็เป็นแอม
โอ้สวย โอ้สวยเป็นวงครึ่งวงกลมโอ้
ไม่รู้ ไม่สวยอ่ะ
สวยจังเลย
นี่ไม่ขาวนี่ไม่ได้ของขาวนะคะ
ไม่รู้
ยายโกไม่ขาว ยายโกไม่ขาว
เดี๋ยวไม่ขาว เดี๋ยวไม่ขาว อันนี้
ใส่เจ้านายเลยยาย โอ้ พิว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 
ตั้งตัวโกไม่เป็นไร
นี่ นะคะ ลุงมาจากคนนี้นะคะถ้าไม่มีคนนี้ก็จะไม่มีลุงนะคะ นะคะมันเป็นการตกกระทบของแสงนะคะกับน้ำในเวลาหลังฝนตกส่วนมากเราจะเจอลุงกินน้ำใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมเจ้านายไม่ต้องรอฝนตกก็ได้
นี่เอาไว้อย่างนี้เลย
ไม่ต้องรอฝนตก โอ้โหอยู่ใกล้ๆ นี่ นะคะลุงสวยมากเลย ดูเจ้านายไปเล่นน้ำกันเถอะเราไปลุยลงน้ำกัน
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วเอาลุง
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่า
กินน้ำได้เท่าไหร่อ่ะแจม
พึ่งอย่าพึ่ง
หา
เจ๊คอมเจ๊คอม
เห็นไหม
จะเอาลุงกินน้ำแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวดำเลยเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
เด็กคนนี้อยากได้ลุงกินน้ำนะคะ
งบแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
แบบนี้ต้องมีเครื่องฉีดน้ำนะคะ
เครื่องฉีดน้ำเท่าไหร่อ่ะ
ใกล้ๆไม่เห็น
นี่นะโอ้เป็นวงกลมเลยดูสิ
เอาสายยางก็ได้ใช่ไหม
เห็นเป็นวงกลมเลยนะนายเป็นวงกลมเลยอะ
นี่
เนี่ย
นี่
ลุงกองอ่ะ
โอ้เป็นวงกลมเลย นี่นะมันก็ขึ้นอยู่ที่แสงด้วยนะแสง มาทางไหนนะนี่ โอ
ไป้ตั้งเผือกกันแล้วแจมบายบายอ่ะบายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บายบายเอาไป
เอาปืนมาฉีดกันดิฟ้า ดูสิใครจะยอมแพ้ ดูสิใครจะยอมแพ้
ไม่ยอมไม่ยอม
แอมช่วยด้วยหลานรังแกยาย
ข้ามีป้อมเหมือนกันอยู่
โอ้มีปืนใหญ่ด้วยเหรอ โอ้เห็นไหมคะ
ข้ามีป้อมเหมือนกันอย่ามากลัวยาย
คุณยายโดนฉีดแล้ว
เอาปืน
ร้อยยิบได้ละ
เอาปืน
สวยเนาะ
สวย
แล้วมันโลเล่นเพลินเลยเนี่ยมันเป็นละอองอะแบบสวยมาก
เป็นวงกลมเลยอ่ะ นายจัดการฟ้าเลย
เป็นละออง เอ้ยโดนเท้าแล้ว โอ้โห โอ้มังกรน้ำมันใหญ่มากอะน้ำเส้นใหญ่มากเลยมังกรอะ มังกรน้ำเส้นเบลเลอร์เลย เฮ้ย เอาเป็ดชาหนึ่งวัน
โดนแย่งแล้ว โดนฟ้าแย่งแล้วจัดการเลยป้า
เจอมังกร
เด็กคนนี้ซ่าจัดการเลย
มังกรแล้ว คุณยายมาแล้วคุณยายยืนทำอะไร คุณยายมาแล้ว
โดนลมโดนลมโดนลม
เอาเหรอ
ด้วย
เอาเลย
เอาแล้ว
เดี๋ยวเข้าหู
น้ำจะกระบอกน้ำเจ้านายแรงมากระวัง
เออ
ไม่ได้ชอบอ่ะ
คุณยายคุณยาย
คุณยาย
ไม่ได้ชอบ
หมอม้าเหรอหมอม้าเหรอ
คุณยายคุณยาย
ไม่ชอบอ่ะ
สงกรานต์เฮ้ สงกรานต์อยู่กับบ้านได้เลยนะ
สงกรานต์ยุคโควิด
ดูเสื้อเองโอ้ยน้ำมันล้น อ่างเราใหญ่มากนะครับลงได้4 คนสบายเลย
ยังเราพูดใหญ่อ่ะ
อ่าง
ที่แรกคิดว่าเล็ก
จากุซซี่เราใหญ่
ใหญ่มาก
มันอย่างเลอะดูดิ
น้ำก็ดำอ่ะ
ดูดิดูน้ำ ดูน้ำอะไรวะเนี่ย น้ำอะไรวะเนี่ยมันดำอย่างเงี้ยแหละ
เอาป๊าไปว่าเราไปไหน
น้ำเหมือนน้ำคลองเลย เดี๋ยวป้าจะลงไปสำรวจ
ไป
ว่ามีกิ่งไม้มีเดี๋ยวเราจะกระโดดน้ำเล่นกัน
ป้าลงเย็นนี่ ป้าลงเย็นนี่
น้ำเค็มปี
แล้วกินทำไมอ่ะ
เอาชิมอ่ะต้องชิมก่อนนี่ ต้องชิมก่อนว่ามันโอเคไหม
อ่ะป้าลองตรงนี้ ลึกไหมอยากรู้ว่าลึกไหม
โอ้โหยืนไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเหรอ
นี่ยังแกว่งอยู่เลยเนี่ย
นี่แค่นี่ตรงนี้นะ
ไม่ถึงเลย
ตรง
ไม่ถึงยืนไม่ถึงเลยนะ
เหรอ
เดี๋ยวจะดำลงไปดูว่าลึกขนาดไหน
เอาแว่นตาไหม
ชูมือไม่ต้องชูเดี๋ยวชูมือ
โอ้
ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
ลึกมากเลยฮะโอ้
คุณยายลึกลองเอาไม้มาอยู่ฝั่งนี้ไง
เข้ามาเข้ามานี่นะเข้ามานี่นะเข้ามานี่นะ
ลองฝั่งนี้ ฮะ
ตรงนี้พอ
ตรงนั้นก็มิดหัวแล้วน่ะ
ตรงนี้
ตรงนั้นก็มิดหัวกันแล้วดูดิเนี่ยริมๆมันนะ
เห็นได้
โอ้
หัวเลยอ่ะ
เจ้านายไปเอาแว่นมาไปเอาแว่นมาโดดน้ำเล่นกันไปหยิบแว่นมาได้ไปเอาแว่นก่อน
โหลงไม่ไหวหรอก ได้
นี่ขนาดนี้เลยอ่ะแอมเนี่ย
หรือ เอาไปสำรวจก่อนนะคะ
ไม่มีเลย โดดได้เลยสบายนะ โอ้แถวนี้ยังลึกอ่ะ ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่ถึงหรอก
เนี่ย
เดี๋ยวไปเลยอย่างนี้
one two
ดู
three go
น้ำเค็มมาก นะแล้วน้ำเค็มจริงๆน้ำเทเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แต่อะไรก็เป็นน้ำเค็มไง
ใช่เจ็บมาก
โดดน้ำที่ท่าน้ำที่บ้านนะคะ นี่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  ที่ร้านเราเจ้านาย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
วิน้ำอุ่นนะ
ไป
บอกแล้วอุ่น
อ๋อขึ้นตรงนู้นได้
ได้เดี๋ยวมันก็เอาขึ้นเองอ่ะนู่นก็ขึ้นได้นู่นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ โอ้
ใส่กระโปรงด้วย
ระวังริมมันจะบาดแล้วนะหอยอ่ะ
เจ้านายลงกับเขาเปล่า
เอ้ยทำไมตายจังแดงอ่ะ
น้ำอุ่นมาก
น้ำอุ่นนะ
นู่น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 ไปฝั่งนู้นนู่น
เปิด
ไม่ให้เราอยู่บ้านเรา1 2 3ตุ้ม แว่นไม่ใส่แล้วแว่นไม่ใส่ก่อน แว่นใส่แว่นไปเลย
จะโชว์โดดน้ำนะคะใส่แว่นก่อน น้ำเหม็นข้าวหน่อย
เหม็นข้าว
วัน
น้ำลงไงน้ำลงแล้วน้ำ
ก็
อ้าว น้ำเค็มแล้วก็น้ำลงด้วยอย่างนี้แหละถ้าน้ำขึ้นยังพอ น้ำลง2 3ไป เก็บไปเหยียบหอยไว้นี่เลย
ล้างตัว
ไปไหนกันเร็ว
เหม็นข้าวเหม็นน้ำเหม็น ฮะ จะเล่นเนาะ จะสนุกกันลูกเหรอ เด็กเดินน้ำคลองสนุกนะคะติดใจน้ำคลอง ติดใจน้ำคลอง มาเราจะทำฟองกันแล้วใส่ ลงไป วันนี้นะคะพวกเรา3คนขอลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะมันเป็นคลิปใหม่ๆของเรานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอเคครับ